ขอแลกทั้งใจแค่ได้รักเธอ
ฉันจะฆ่าฮันเตอร์ ล้างแค้นให้แคท
ฆ่าฮันเตอร์ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะลีโอ
ใช่ ลืมแคทซะยังจะง่ายกว่าอีก
หุบปากไปเลยแมมมอส ยังไงฉันก็ไม่ลืมแคทหรอก ถ้าไม่มีใครร่วมด้วยเนี่ย ฉันจะลงมือคนเดียว ฉันจะล้างแค้นให้ได้
ลีโอไม่เห็นต้องลงมือเองให้เหนื่อย เพราะยังไงฟาโรห์ก็มีแผนจะฆ่ามันอยู่แล้ว ทั้งพี่ทั้งน้อง
แน่ใจเหรอฟินิกซ์ มันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้นะ จนป่านนี้ ฟาโรห์ยังไม่ดึงพลังจากพวกมัน
ทำไมอ่ะ
ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน
หรือว่าฟาโรห์จะเปลี่ยนใจ
ฉันก็สงสัยอยู่เหมือนกัน ฟาโรห์เปลี่ยนไปมาก เหมือนมีบางอย่างในใจ ตั้งแต่ได้พบฮีโร่สองพี่น้องนั่น ฉันกลัวว่าฟาโรห์จะเปลี่ยนอุดมการณ์
ไม่มีทาง ฟาโรห์ต้องการพลังจากพวกมัน พวกมันไม่มีทางรอดแน่
เลดี้ ฟาโรห์คิดอะไรอยู่กันแน่
เดี๋ยวก็รู้
โครงสร้างสมบูรณ์แบบ เซลล์ไร้ที่ติ ฉันต้องรู้ให้ได้ ว่าพวกมันมีจุดอ่อนอะไรบ้าง ใช้ระบบสแกนขั้นสูงสุด
ฟาโรห์
แกเข้ามาในนี้ทำไม
ฉันมีเรื่องจะถาม
จะมีอะไร
ฉันสงสัย ว่าเมื่อไหร่ฟาโรห์จะลงมือฆ่าไอ้ฮีโร่พี่น้องสักที
มันไม่ใช่เรื่องของแก
เลดี้บอกฟาโรห์ไม่ยอมลงมือ
เลดี้
ใช่ เลดี้ก็สงสัยเหมือนกัน ว่าฟาโรห์จะรออะไรอยู่
เลดี้ เดี๋ยวนี้ชักจะขี้สงสัยมากเกินไปแล้วนะ
ฟาโรห์กำลังทำอะไรกันแน่
ระบบสแกนฮีโร่ค้นพบระบบที่มีปัญหา
มีปัญหาอย่างนั้นเหรอ ที่ไหน
ระบบวงจรหัวใจ
ตรวจดูสิ ว่าหัวใจมีปัญหาอะไร
สภาวะหัวใจผิดปกติโดยกำเนิด
ฮีโร่คนพี่เป็นโรคหัวใจอย่างนั้นเหรอ
สาเหตุของโรคได้รับการถ่ายทอดทางพันธุกรรม
โรคทางพันธุกรรม ฮีโร่คนพี่ เป็นโรคหัวใจเหมือนกับฟาโรห์ ส่วนฮันเตอร์ ก็มี ดี เอ็น เอ เดียวกับฟาโรห์ นี่มันอะไรกันแน่ ลบข้อมูลทั้งหมดทิ้งเดี๋ยวนี้
พลอย พลอย
ฟาโรห์เรียกหนูว่าแคท
ไม่หรอก จะไม่มีคำว่าแคท อีกต่อไปละ ต่อไปนี้ หนูคือพลอย ลูกสาวของพ่อ
ค่ะ
เวลาของเราสองคนพ่อลูก มันหายไปมากแล้วนะลูก นับจากนี้ไป พ่อจะชดเชยทุกๆนาทีให้กับลูก จะไม่มีวันไหนเลย ที่ลูกของพ่อคนนี้ จะร้องไห้ ด็อกเตอร์
ค่ะ
ผมมองเห็นทางที่จะช่วยไทยกับไทยแล้วด็อกเตอร์
ศาสตราจารย์จะทำยังไงคะ
อะไรนะ จะส่งพลอย กลับไปให้ฟาโรห์อย่างนั้นเหรอ
ในฐานะของสายลับนะครับท่าน ไม่ใช่ฮีโร่สังหาร
แต่ผมเพิ่งจะได้ลูกกลับคืนมานะ
แค่คนเดียวเท่านั้นที่จะบุกเข้าไปถึงรังฟาโรห์ได้นะครับท่าน
แต่ถ้าพลอยเกิดถูกจับได้ ฮีโร่สังหารที่คิดทรยศ ให้ฟาโรห์ มันจะไม่ปล่อยไว้แน่
ครับ ผมรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่เสี่ยง แต่สงครามครั้งนี้ ไม่ใช่สงครามของมนุษย์ มันเป็นสงครามของฮีโร่ แทนเป็นฮีโร่คนสุดท้ายที่เราเหลืออยู่ เขาคนเดียวที่จะโค่นฟาโรห์ได้ เขาคนเดียวที่จะปลดปล่อยนิวเอเชียเป็นอิสระจากอำนาจของฟาโรห์ ไม่ว่าเราจะต้องสูญเสียอะไรไปเพื่อแลกกับชีวิตเขา ผมว่ามันก็คุ้มไม่ใช่หรอครับท่าน
ในฐานะประธานาธิบดี ผมเข้าใจ แต่ในฐานะพ่อ ผมจะไม่มีวันยอมเสียลูกของผมไปอีกแล้วนะ